สวัสดีจ้า แม่น้องไฟจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมบาปุยครับพี่น้องเอามื้อนี้เช้านี้ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับนี่เอ้ยไอ้
แม่ค้าสวยปะ
บุ้ยเว้าพะได้ลงแล้วพี่น้องเว้าลาดก่อน
ปลา
อ่ะ ปลาเด้อพี่น้องแต่ตัวงามสิว่าแม่ค้าก็บ่คือดอกมื้อนี้ติ อ่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับสิไปหาขายปลาเด้อ
ปลางาม
เอาบ่ยายดา
เอาอีกว่าพ่อใหญ่
เล่าว่าปลาย่างอยู่ปะนะ
ห้วยเลี้ยก็ฝากกินหมดตัวจะได้ซื้อไว้ ไปครับนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยสิพาพี่พาน้องครับมื้อนี้หาขายปลาครับพี่น้องอ่ะลองเบิ่งครับสิหมดบ่หมดครับมื้อนี้สิหมานบ่หมานครับมื้อนี้เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันครับพี่น้อง ทีมงานอีสานมองน้อยครับพี่น้องพร้อมสองสาวหลอดครับ สองสาวนั้นบ่ได้มาติดธุระครับแม่ว่าสินเฮ็ดแนวกินไปถามบ่าวปุ๋ยอยู่พี่น้องเอ้ย
มาปุ๋ยถอดพ่วงอันรถกันเลยว่ามีรถพ่วงพี่น้อง
อ่ะนี่เราใส่แรงงานออกกำลังกายไปนำ
ปลาเด้อ
ปลา
ปลาบ่ออง
ปลาบ่ละ
ปลาคอปลาดุกออกมาเบิ่งแต่ตัวใหญ่เขาห่มได้ไหมเฮ้อแม่ค้าก็เด้
เอานี่ละ จอดกันจอดจอด มาปลาละมาปลา
ปลาคอตัวใหญ่ก็มีเด้อพุ่นแลมโบ
ปลาดุกปลาคอปลา
นี่ ความงาม
ปลาดุก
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 เอาจักโล เอาโลนึง อ่ะจัดไปแม่ค้าก็กอดตาสั่งก็สิบ่ว่างกันเลย
จัดไป แม่ค้านัก
โลละเอิ้นเท่าใดปลาดุกไอ้จิต
120จ้ะ
120
120
เอา120ให้มันโลด
อันนั้นละ120
โคตรน้อย 120เอาปลานั่นเขาดิ
อ่ะ อิหยัง
ถุงเอา
ถุงนั่นเด้ถุง
แนวตักบ่ได้มาก
นั่นเด้เหลียงให้หายอยู่เลย
เนี่ยเอามันเป็นตะตักยากแค่บาปุ๋ยคือบ่ซ้ำเนี่ย
เออนั่นละ บ่ยากดอก เอา
เอานี่ล่ะ
มันจังตักง่ายช่วยเข้าไป
มันสิเข้าถุงยากนั่นติ
เอาถุงซุปเลย
โอ้มันหลายคนเนาะ
เอา
เอาใส่ก่อน
จังเอาออก
ให้ละ
โอ้แม่ค้าก็ไล่ตาพี่น้องจังหยังเป็นหยังกาจ๋าเอาเจ้าคือบ่หยับลงต่ำๆนะเจ้าสิยกขึ้นสูงแต่
เอา ตำๆแน่ เอา
เออ
ใส่อีก
เออ
ใส่อีกนั่นพ่อ
เอา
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 อันนั้นเอายานมันตก
เอา
อยู่
ลุ้นกันนะพี่น้องมาดิ
เป็นหยัง
มาลุ้นกันพี่น้อง
ที่ได้พ่อโลว่าตักทีเดียว
ลุ้นกันว่าสิมือแม่นหรือบ่แม่น
เอานั่นออกก่อน
โว้ยแม่ค้าก็เลย
เดี๋ยวนี่
เอา พี่น้อง
ท่านได้พ่อ
โอ้ยบ่ทันพออยู่
มาได้พ่อมาอีกตัว
นะ
อีกตัวนึง
เอา
เดี๋ยวบางต้นพ่อไปบาปุ้ย
เอาตัวนั้นใส่
ตัว
เอามาใส่
เลยนั่น
นี้ใส่พอดี
อีก
แถมให้มันพร้อม
พอดีนะแถมพร้อม
ครับพี่น้องมานี่ นั่นละโอ้ขีดหนึ่ง
นี่นะสิบ้าปุ้ยเกิน
เอาเกินเกิน
อ๋อแถมขีดหนึ่งเอาลบนั่งแล้วก่อน
ปลาตัว
แหมบัดนี้เขาก็หมานตัดเสาแต่
เอา
อันแม่น้องไผ่
<laughs> แน่แต่ทอดบ่
เอามาทอดน้อมขอแบบเงินใบบักใหญ่หนึ่งซ้ำกระด้งพุ่น
ใบใหญ่
มีเงินทอนบ่
เอามีบ่
ขายได้หมู่บ้านนี่หังบ่มี อันบ่มีใบน้อยกันนี่บ่ล่ะ
เดี๋ยว เงินเต็มรถหมอกก็ตีออกงัดออกมาหมดเด้อ เอางัดออกมางัดออกมา เอาเดี๋ยวมื้อหน้าไปขายก็เด้อหน้าโง่มาเอาก็ได้ อ่ะ ไปต่อครับบ่มีเงินทอนเนาะนำกระเจ้าครับใบบักใหญ่ทอกระด้งพุ่นเนาะ อ่ะมื้อวานก็ขายได้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อวานเฮาขายค่าซาได้
ขายได้อยู่แต่ว่าได้แต่ใบใหญ่ที่นั่น
ห่วย ใบใหญ่ก็ได้สีปันกันติเด้อนี่
คุณหนูค่ะ
ไปครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้โอ้หุบสีๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาเด้อจ้าปลาเด้อ
เอาปลาปลาปลาพี่น้องปลา ปลาดุกปลาคอครับปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนบ่มีเด้อมื้อนี้
มีหลายราคาอยู่บ่
ที่แต่ใส่จัมโบ้เด้อมื้อนี้เฮียบัว
เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง
แม่น้องไอเด้อ
ออกมันออกก็มาหาอะไรเสียรายเด้อ
เป่านี้
เป่าเป่านี้นี่
เป่าเป่า
มันเห็นเสียราย
อันนี้120 120จ้ะ
อันนี้
อันนี้ก็
120คือกัน
อัน
อันนี้150จัมโบ้มีเศร้า
ปลาเด้อจ้าปลาเด้อมามา
ปลา เอาปลาไก่ เอาปลา
มามา
เอา ว้ายไปบังไดหมาเฮาบ่หันยังวะ
ไปแล่นหนีหมาเอา
มาเอาปลาไปอยู่ไปกินนี่
แล้วมาเบิ่งสิ่งกูเด้อ
ห่วย ห่วยห่วยพันดีเด้อสินเฮียตรงนี้กูบ่ไหวเด้อ
ขายจังได
สิเบิ่งดีพอตัว
เบิ่งเบิ่งใครดีก็ตัวเพิ่นบ่อัน ได้สอนขวัญ
120ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่นี่ มาลุงสมมาเอาปลา ปลาตัวใหญ่ได้ลุงสม เอาไปน้ำยากระปุนก็ได้เอาไปปิ้งใส่เกียร์ขาวๆไอ้สาพวกนี้เตียงลูกโคกไหม
มาแต่หนองไหนที่
ปลาดุกปลาดุกได้นั่น
ตัวหนึ่งบ่
เอา เอา โอ้ยแม่ค้าก็ได้
เอาจานมาจับดีกว่าจานมาส่วนเอา
เอา
ถ้วย
มันไตน้ำมันนั่น
ปัตตสุเปโอเทสา
ไปสาน้องคุ้มดินนี่สิง
อยู่หน้าไผ
หน้าพระยี่เตียงโอ้น้องกู้โคก อยู่หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียน
เออ
โอ้มันก็หลายเดือนหน้าบางที
เออนะพระยี่เตียงเอาแถมไปน้ำแถมพี่ลุงสมตัวใหญ่พี่
ฮะ เลยบ่ได้ซื้อติ
ไปไป
นี่ตัวใหญ่เอาไปเผาลุงสม
เด้อยายเสียงบ่รุ่นรุ่นรุ่นไปจ้า
อ่ะ
เอาตัว
แค่เอาอันเครื่องเดียวเอาเครื่องเดียวไปทำมก
เคยตัว
ห่วยเครื่องตัวขายอย่างไรแล้วเนาะ เอาเครื่องเดียว
มันมีโตเต็มมันแล้ว
โอ้โห
ไปทำงานอยู่
ปลาทั่วเอามีตัวเต็ม
มันน้อยๆอ่อนๆ
โอ้ยมีตัวหลอดพร้อมพี่น้องเลยตานายเนาะตัวเต็มไปทำงานก่อนนะ
ปลา
เราไปสับ
เป็นหยังอ่ะ โอ้ยเอา
บ่จะท้ายเอาสินกันดอก
เอาบ่ทายก็ได้ว่าแต่มาซื้อหมด ไม่ใหญ่มาใส่ไม่ใหญ่ เตี้ยเอาอีกว่าปลา
เฮ้ยกระเทกูกิน
เตี้ยโอ้เอา ฝาก พากันนั่น พากันอยู่สองเถาฝากกินหมดเด้อพอได้ซื้ออีก ขาประจำครับพี่น้องไม่ใหญ่เรามาตะวัดพี่น้องเอ้ย
ไอเวียปลา
ไอวีมา
ไอวีเอาปลาไอวีปลาคอตัวใหญ่ มาเบิ่งมาเบิ่ง เพิ่นน่ะ
ตัวใหญ่ก็มี
พูดตัวใหญ่จัมโบ้ก็มี
นี่เยอะบ่อยู่อ่ะ
เตี้ยเอาเดี๋ยว
แม่บ้านแล้วบ่อยู่
ไปต่อครับพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้อุดหนุนครับพี่น้อง ไปต่อ รอเรื่อยๆครับเพราะได้ หอบอ่อนบ้านบ่ ได้เงินครบไปละเหรอมีแต่ขายกับขาย เตี้ย ฮะ มาไม่ใช่มาเอาปลา เตี้ย เปล่ากินมันเหมิดมาซื้อให้ตู้ข่อยนะ เปล่ากินมันเหมิดมาซื้อให้ตู้ข่อยนะ
เรามีปูหา
บู๊ยน่าวันเฮียนขายปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆเอาไปขายน้ำเนี่ย
ตัวเป้งๆความมันบ่ครับไปต่อครับมาขายให้ เฮียนเพิ่นขายปลาครับพี่น้องเพิ่นฝากขายอีกพะนะ เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ข้างวัดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นสี่แยกเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องผู้ลางคนก็สิบ่จักนั่นครับพี่น้อง โอ้นี่เด้อคนสวยแหมเราซื้อประจำเลยนี่
น้องน้ำตาล
เอาปลา
ปลาไอ้แน่
เอาเอิ้นเอา
โอ้ขาประจำ
นั่นอันปลาดีเรากินหมดไปเรายันให้เราเหมือน3 โลพุ่น
หมดก็สิเอิ้นลาเอา
เด้
แม่สมมาเอา
แม่สมได้แล้ว
เด้
เพราะว่า เขาเจ้ามาส่งแต่
บ่เป็นหยังเอามือรุ่นก็ได้สมบ่เป็นหยัง เด้อครับพี่น้องสี่แยกครับ อะไรครับขาประจำครับพี่น้องนี่แม่นบ่เอากันยันให้อย่างเดียว
เอาก็เอิ้นเอา
ตัวงามเนี่ยปลาลี่ตัวนี้เสีย ซื้อไปทานปลากุเนี่ยปลาคอคำงาม
มื้อนี้ได้รถเท่าไหร่
อันนี้150ปลาลี่ ตัวใหญ่
ตัวนึงประมาณโลเนี่ยตัวใหญ่นี่ประมาณโลนี่
ไว้แต่เขาเผาเกียร์โอกโลกนะ
มันสิบ่ตายก่อน
โอ้ยบ่ตายรุ่นนี้บ่มีตาย
ไม่ว่าเว้าอีก
เอาอีหลีใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำจักหน่อย
ที่ไทยหรอ
ฮะ
เอาว่ารถไฟรถไฟเจ้าของเด้อเด้อ
เอา ไปได้มาแต่ไสเนี่ยเอา โอ้ เอา ไป โอ้ไปเช็คเบิ่ง ลงรถบ่ได้ไปคันไป
เช็คร่างกาย
ไปเช็ค
เอาไหนอย่าเรียก เอาจักโลอ่ะ
เนี่ย <laughs> บังคับอย่างเดียวพี่น้อง
เอาจักโล
บังเอิญเราก็บังคับง่ายๆเด้ใครดอกบังคับถือคนบังคับถือคนมีเงินพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ะพี่น้องบาดนี้
เอาจักโลแก่ละยาย
กินปลายังฉลาดปะดิ
สอง จังสั่นแล้ว
เรียกเอาตัวงามๆเนี่ยอย่าแต่เอาตัวน้อยเลย
เออ นั่นเฮ็ดเอาคือคนผู้ซื้อนี่แหมเห็นว่าก็เด้อ
เอาตัวใหญ่
จัดให้
เออ
เอาตัวใหญ่ๆเลย
ซื้อไว้ให้ร้านคักๆด้วยเนี่ย
ห่วยผู้ใหญ่ก็กินน้ำโลด
เอา
บ่ว่าแต่หลาน บ่มีก็พอได้ ปิ้งเกีย
ย่างตากแดดเลย
เฮ็ดเอ้ยคักปานหยังกินกับปลาแดกบอง ปั่นคำใหญ่ๆจ้ำเปเปเปปะลี่โอ้ยบ่ต้องห่วง
แซ่บคัก
เว้ยแซ่บอีหลีนั่นแหละ ครับพี่น้องทีมงานก็สิไล่ตางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาในสุดไล่ครับพี่น้อง
พี่น้อง
ก็ข
หมาป้าปูตู้
อบุญขอบคุณนะครับเสียคุณวิชีนเด้อพี่น้องเด้อที่มาให้ทีมงานครับพี่น้อง เอาขอบคุณเพิ่นกับเบิ่งตาสั่งนี่ล่ะ
เอามาใส่อีก
เอามาใส่ลาวอีก
แถมพร้อม
เอาขาประจำหรอกลาวแม่นบ่มีก็บังคับลาวเอา
ไก่บ่หมด
เอาบ่ถึงยังไดโอ้โอ้ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ใส่โลด
เออ
สิมาอันคักแน่หลาย
เออเอาบาทนี่
สองขีด
โอ้ เอา
240
โอ้จัดไปเล่า
แบ่งย่อยมาเด้อ
นั่นนี่
ยังบ่ได้ทอนยาก
โอ้ยจะเป็นจุด
เรามีแต่ใบใหญ่ๆเด้อปะลี่ซ้ำกระดงพุ่น
เออ
อ่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆมาอีก
มายามเด็กก็บังคับแล้ว
โอ้ยบ่บังคับจังไดเนาะ เอา
มายามเด็กก็บังคับ
เอาสิไปขายของอย่าลืมตาสังได้ล่ะอุ้มเอา
มัน
เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ซื้อปลามาอุดหนุนปลาครับพี่น้องมื้อนี้เอาย่างต่อครับมื้อนี้มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บ้านครับสู่เกียร์สู่หิมสู่ซอกสู่ซอยพี่น้องมาขายปลานำทีมงานสองสาวหลอดครับพี่น้อง
สิพาพี่น้องไปซอยทางพี่
ไปทาง
แม่นเอาไปทางไหมทางนั้นไปบ่ได้พี่น้อง ทางนั้นไปบ่ได้ อ่ะขอบคุณทั้งผู้ซื้อผู้แซ่นละพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่มาอุดหนุนทีมงานที่สายบางหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นข้างวัดครับพี่น้องครับผู้ใดมาเยี่ยมมายามโควิดจางเด้อพี่น้องเป็นตัวนี้มันจะเป็นสี่แยกครับบ่าวปุ๋ยถ่ายป้ายให้เบิ่งไป สิไล่เด้อหมาเฮาเสียไล่
ปลาบ่
เอาอีกว่าปลา ว้าวเป็นจังไดเนาะปลาตัวเดียวมากินโดนแต่เออ เอาไปครับพี่น้องมันกินท่านได้หมดอยู่อันผู้นี้บังคับเราบ่ได้แล้วพอเรากินท่านได้หมดอยู่บ่คือมันใหญ่ลี่ติ
ยามใดเราเอายาม
อ่ะเอาจังใดนะมันแซ่บนะพี่น้องเนาะปลาผู้เฒ่ากินง่ายครับว่าแต่ผู้เฒ่าผู้หนุ่มล่ะครับ ยังไงกินก็แซ่บ
นี่ขอ
เอาละครับพี่น้อง
ขออยู่บ่
เมื่อเพิ่นปิดประตูลัดแล้วติเห็นเฮามา เอาบุกฮอดเฮียนพี่น้องเอ้ย บ่เอาก็
ก็ได้ซองเบิ่งกันนะ
เอาอยู่บ่ บ่อยู่ก็ออกมาเด้อหมาเด้น ฮึ มีแต่หมุนไปหมุนไป มาแสดงว่าอยู่เพิ่นบ่ปาก เตี้ย
พ่อใหญ่หำอยู่
ห่วยพ่อใหญ่หำใดเนาะครับว่าคือสิว่าจั่งซั้น
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
ห่วยห่วยห่วยหือมาเราบ่อยู่ ไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ขอไปวัดอยู่พี่น้องโอ้เราไปวัด
เราไปวัดยามมื้อเช้าคือสิไปหาเราในวัดคือ ไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้ต้นสายทางเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมาทิศตะวันออกครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศครับพี่น้องนี่ ในบ้านเด้อพี่น้องในบ้านเนี่ย แม่นอยู่ดอกว่าแม่นทุ่งนาดอกเป็นจังซี่สิว่าได้ติ
เอาอยู่ตะวันตก
มื้อนี้เปลี่ยนคุ้มครับพี่น้อง คุ้มนั่นบังคับเพิ่นเอาเกือบสู่เฮียนแล้ว บ่เอาก็ต้องเอาละ
เพราะว่าเพิ่นกินบ่ทันหมด
ยายมาเบิ่งปลายายเอาเข้าห่มในเกียรติพุ่นเข้าไปในบ้านแล้วโลด
ย่านหมาแล้ว
เอาบ่เป็นหยังดอก
ย่านหมา
ปลาคอปลาดุก
บ่เป็นหยังดอกบักจันกับบักอังคารตัวนี้
ใหญ่ก็มีจ้ะ
ขัวได้
นี่ บักผู้ฮึกบักขัวบักไส้ก็ย้ายมา
บ่เนี่ยพ่องามจัง
120จ้ะ
เอาไปลุกเลย
ปลาดุก
ก็ 120
ตัวงามมื้อนี้ตัวตึงอยู่ลาบใส่การกล้วย
เอาปลาดุก
เอาปลาดุกเอาจักโลยาย โอ้โลเดียว อ่ะจัดไปครับพี่น้องปลาไห้ปลาหน้าปลาสาสางมันเฮาแล้วนี่ปลานิ่นปลาคอบ่มีเด้อปลานิ่นบ่มีเด้อพี่น้องมีอยู่ปลาคอ อ่ะพี่น้องเอ้ย
เปิดยากกว่าเก่า
แผนกตีก็ตีครับแผนกตักก็ตักเด้อ
โอ้ยแม่ค้าใหม่เนาะพี่น้อง
บ่เป็นหยัง อันแนวตักก็อ่อนอ่อนให้ก็หยังโลดแนวตักก็เลย เอาข่อยงาให้บ่
เอา
เอามีอยู่มีอยู่ โอ้ผู้เพิ่น จังซี่ได้ไหม นั่นละ
ใส่เหลืองๆใส่
หยัง มันแซ่บดีหั่นเหลียง
จักแล้ว
พ่อไป
เอาน้อยๆหนึ่ง
นั่นล่ะแถมให้ลาวเลย
เอามาเลย
นั่น นั่นละ นั่น โลกว่า
แถมว่าได้ไง
แถมให้แม่ใหญ่ไปเลย
ขอบคุณคือกัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้เงินอยู่นำผู้เฒ่าตัวบัดใดแหม เป็นไตอยู่พี่น้อง
จ้า
โอ้
เป็นคนที่ดีเพิ่นยัง
แม่นอยู่เนาะโอ้ยคักปานนังยาย
พี่น้อง
บัดใดสิหานำผู้เฒ่าดอกเงินบัดนี้เขาไปหาขายผู้เฒ่า
ขายนำผู้เฒ่า
เอาผู้ตีทงก็ตี
ผู้ยันบ่ได้
โอ้ย
มาแม่นค่ะเนี่ย รัฐบาลเพิ่นให้มากินมาทาน
โอ้แม่นแม่นยายถูกต้องแล้ว
แม่นอยู่
ไปต่อยายไปต่อ เพิ่นสิได้บุญหลายคือว่านั่นล่ะ
หลายอยู่ดอกคน
ไปต่อครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้า
พี่น้อง แม่ค้าก็จะ
เหี่ยแล้วเนาะตักก็เลย แม่ค้าจำเป็นเด้อพี่น้องแม่ค้าก็กุ๊กกลัวๆยังแม่นอยู่
ปลาบ่เย่
โอเคมากัน โอ้แสดงว่าเรา
ไปทางไหนเฮาไปทางที่บ่
ใส่พูดเราไปตรงกันเพราะว่าสินทางถนนไงเฮาท่านได้ไปจักเที่ย มาหามกาซื้อปลาหามกา เอาปลาตัวน้ำปลามากินข้าวกินแนวปานนั้นเถอะน้ำปลาเนี่ยฮะ โอ้
ปลา
ปลาคอใหญ่
แม่นเอาไปเผาเนี่ยหามกา เผาเกลี่ยๆได้หลายไหม นี่ตัวนุ่มๆก็มี
แม่มาเบิ่งเอาปลาได้ไหม
โอ้ยคนโสดเด้อพี่น้องนี่คนโสด ครับบ่าวแกกบ่าวแกก คือว่าฉายาเล่าหำกาครับพี่น้อง ฮะจักล่ะครับผู้สาวเห็น
บอกครับบอกแน่เนาะบอก
เอาคนซื้อเนาะจัดไป
แล้วคนดูคนขยัน
แม่นอยู่
เฮียนแต่หลังไง
โอ้ยคุณเหล่าปันพฤหัสพุ่นเด้ อันนี้ก็ลูกหลานแล้วพี่น้อง มาเบิ่งปลา
ปลาดุกปลาคอ
แม่นบ่มีแต่ปลาตะเพียนกับปลาใน
ไปเมาสาบันนี่
บ้านของคู่โคก แต่ตัวงามเด้
เมาจากพันนี่
อันนี้1,000
กลุ่มตะปลาคอใหญ่แล้ว1,000
โอ้ยเสียงหัวแม่มาคักแต่ว่า สาวว่าเตียง
หมอเท่าใดก็
มาเอาปลา ปลาคอปลาดุกบ่มีแต่ปลาได้ปลาตะเพียนล่ะบ่มี ฮะบ่ได้ตัวข่อยไปเหมามา ฮะ
คือขับใส่เดี๋ยว
สาพญเตียงนกคู่โคก ปลาคอ120อันนี้ก็120ปลาคอใหญ่105
ปลาดุกตัวงาม
แม่นคือกันแล้วก็แม่ค้า
เนี่ยปลาคอหุ่นนี่ไหม
ปลาดุกหน้าล่ะ
ใส่เดียวกัน
ฮะว่าสับลูกแม่เดียวยังวะ
ปลาคอกิโลเท่าใด
อันปลาคอ120หมู่นี่หมู่เท่าๆหมู่ใหญ่105
ปลาดุกจะรอกัน
ปลาดุกก็120บ่แม่น120เอานี่คือเล่าหัวเด้อนี่
ไปเฮียนพุ่นละ
ลุงหวนไปใส่
แล้วอยู่เฮียน
โอ้
เอาตังค์มาก่อน
แถมน้ำเลยเด้อ
แถมบุ้ยก็เห็นว่าพี่น้องผู้บ่าวขอแถมเอ้ย ห่านผู้สาวเห็นเอาลาวคือเป็นตะมีไปนาแต่ปฏิวาเด้แต่เราเฮ็ดเวียกดีๆนะครับเนี่ย เอาแถมให้เราอีกเล่า แม่น เอาไปลาบใส่การกล้วย แต่ว่าเฝ้าหมาดีๆเด้อหมาขาบปลาไปปฏิญญาโอ้แถมเราหลายแต่เอาจัดไปเลย
กระแถมไปเลย
ไป
ฉีดสี่สองฉีด
ตัวเดียวนะ
เอาแถม
ฉีดเลย
บอยปลาสาเด้ ปลาคอปลาดุกบ่มีแต่ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนบ่มี นี่ปลาคอใหญ่ไม่ใหญ่
มาตัวงาม
นี่ปลาดุกเอาไปลาบใส่การกล้วยก็ได้นั่น
ปลาดุกหน้าปลาดุกบัด
ปลาดุกหน้าพญเตียงแหมผู้คอยไปเหมาสาแหมพญเตียงน้องโคกนี่แหม ก็ เตียงนี่ล่ะบ้านเฮา อันนั้น120อันนี้120เอาหยัง นี่
ปลาคอ120
ปลาคอ120
ปลาหมูใหญ่นี่ร้อยยัง
105แม่นใหญ่ๆจัมโบ้
ไปทุกแล้ว
ปลาดุกมันตัวใหญ่ตัวน้ำหลายน้ำงาม
แม่นน้ำดูดสองมือ หน้าอยู่หลังโรงเรียน หน้าลูกไส้เพิ่นไหม หลังโรงเรียนน้องโคกน้องคุ้มดินนี่ล่ะ แม่น มาปลามาเอาปลา มีหลายราคา
เนี่ยจะเครื่อง
ปลาคอน้ำเกลือ
เออ
มี120กับ120กับ150
อันถุงหมดแม่พ่อใหญ่
เดี๋ยวสิไปซื้อ
เดี๋ยวเต้นฮอดร้านค้าอยู่
เดี๋ยว
ถุง
ใส่ถังก็ดูถังละมันเปล่าไปใส่ถัง
นี่คือการบังคับครับ
บังคับ
เออ
120
เอาเครื่องนึงสิเจ้า
อ่ะครับไปไปต่อไปต่อ
เด้อจ้ะ
เออ
ทุกคนล่ะ
ใส่รถจ้าเหลืองรถจ้าเหลือง
มามันใหญ่มาปลา
ไม่ใช่ปลาวะ
เด้อ
มาปลา
เอาใส่กระเป๋า
เอา <laughs> ย่านบ่ได้กับเงินพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งซั่นแหละ
ก็บ่ได้ถือไว้ก็บ่ได้
น้ำมันเจออกเขาว่าได้ไปทอดเอาอยู่เด้อจะลืมเด้อ
ต้องกลับ
ไม่ใช่เอาปลาวะ
กิโลเท่าใดกิโลละ
เออไม่ใช่ว่าโลละ10ขีดแล้วว่ะ
ตัวใหญ่150
หึ
ตัว8 ขีดบ่ได้
ปลาคอจ้ะ
8 ขีดก็ได้ขีดตาม
ตัวใหญ่จัง
ขีดตามขีดเอาตัวใหญ่ไปเผาว่าไม่ใช่
ตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่ก็ร้อยเท่าใดก็
150แลมโบ
นั่นบ่
แมนเผาเกียร์เกียร์ก็ครับ
เป็นผู้น้อย120
120เอาจากโลไม่ใช่ไปไปขี้
เดี๋ยว เราขีด
เราขีดก่อน
ตัวใหญ่กับตัวน้อย
คือเสียวร่วมกันก็ได้ เอานี่เครื่อง เอานี่เครื่องก็ได้ เป็นโลนึงก็ได้
ยังได้เทิงสองปลา
แมน
ตัวที่แน่
เอาปลาคอจะครึ่งโลละ
ฮะปลาคอเครื่องโลเราก็ต่อพอดีตัวเราต่อเลี้ยหาขีดแล้ววะเอาตัวใหญ่ให้ตัวงามๆเอาตัวน้อย
ตัวน้อยไง
เอาตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวน้อยก็ได้
เออมันจังได้หลายตัวอ่ะแต่ผู้มักคนคนก็มักตัวใหญ่ผู้คนก็มักตัวน้อยย่างไว้ใส่ข้าวปุ้นผักปันยัง
มาเด้อ
เฮ้ยมาเอาปลา ปลาไหลมื้อนี้บ่ได้
มื้อหลัง
เอาจากโล โล200อ่ะโอเคบ่เอาปลาใหญ่ไปเผามาเบิ่งมาเบิ่งคู่ๆมาเบิ่งแม่นตัวใหญ่ๆไปเผาแหม
เอาตัวใหญ่เลย
อ่างเล็กน้อยเบิ่งเปียงเนี่ยตัวใหญ่ไปเผา
เอาไปเงี้ยนเลยไปเกิงโล
นี่ตัวใหญ่นี่เอาไปเผา นี่แปะสะก็ได้หรือว่าหนึ่ง
ตัวน้อยก็ได้
เอาจากโล
120
แมน
ตัวใหญ่150
เอาให้จักโลนึงแบบนี้หุ่นอ่ะ
เออโอเคโอเค
เงินไปเอาอยู่หุ่น
อยู่ศูนย์บ่
เงินอยู่ศูนย์
เอาเออบ่ยากบ่ยากฮู้จักหมองอยู่
ว่าแต่บอกอยู่ไกลไปไหนก็ไปเอาได้
ตัดไปครับพี่น้องมื้อนี้ถ้าในหอบบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นก็อุดหนุนดีอยู่ จัดไปเออลงต่ำๆจังหน่อยนึงต่อ นั่นละ แม่ค้าไหม
แม่ค้า
จัดไปโอ้โลสองปลาดอกเอียกตัวเนี่ย
คนหลายโพ
มันสี่สามขีด
สิโลครึ่งพุ่นเนาะ
เอาออก เออ นั่นละ
จะได้หลายเกินหมู่โพด
แม่นอยู่เออ
เกินไปฉีดกว่าพุ่นพี่น้อง แถม
ให้ลาไป
แถมพี่น้อง
มาเอาปลามาเอาปลา
มาเอาปลา
หาปลาตัวนี้
เตี้ยโอ้ยอดว่า
อุตส่าห์เปลี่ยน ย่านว่าอันไปต้องของเก่าเนาะ
แม่น
ซื้อแต่
ปฏิว่าญากินถ้าได้เมิดปฏิว่าเด้อ โอ้จัดไปญาตัวเงี้ยไปฝาก
มื้อนั้นตำรวจเพิ่นก็ซื้อซอย
ตำรวจ
500ตำรวจเทศ
แม่น
ข้าจะงานไหลแล้ว
บ่ได้กิน
แดดไว้ตายเอาไปให้แม่เฒ่าแกงใส่ผักหุ้มไม้แม่หีดมื้อคืนนี่แม่ปลาตายนี่ละกิน
เอา
ไว้แล้วแม่
เราลืมข้าวเนาะยากันนั่นนั่นนี่
โลละหยังละเนี่ยลูก
อันนี้120แม่ยา
กะร้อยซะเปียงยาสิเอาหมด
ฮะ
ร้อยซะ
วางไดทีมงาน
เอาก็เอาไป
เอาให้ยาแล้วขาประจำดอกเออขาประจำแม่น
เหมาแม่
ตัวนี้เอาอีกบ่ไปเรียกเอาไปเผาสู้ลูกสู้หลานกิน
เพิ่นสิเอาเนี่ย
แม่นเออเอาจัด
ตัวใหญ่โลจังหวะ
150
ตัวใหญ่
แม่น
เอานี่ละนะ500
เจ้
เอาแบ่งกัน
เอา
สั่งเบิ่งละ
สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง
หมดละตีหมูซ้ำนี่
บ่ปลาดุกเด่นนะ
เอา
อันนั้นปลาดุกปลาดุกตัวงามเลยยามมื้อนี้
เอาอันนั้นก็เอา
อ่ะ
สั่งปันเครื่องกัน
แม่น
ก็ว่าไปทางพุ่นป่าละตาย
เตี้ยจักเลียวอันไปทางนั้นน่ะเออปฏิว่ากินท่านได้หมดจังซี่นะ
เอาอันบักอ้ายอันมันซื้อนำเขามื้อนั้น
เออ
ก็เลยคิดว่าหอย500มา
แม่น
กะห้องก็ซื้อเนาะเห็นตำรวจก็ซื้อ
โอ้ยปลาดุกถ้าแม่ไปลาบ
นั่นปลาดุกไงอันนั้นปลาดุก
ก็สิเอา
เออปลาดุกเราก็เอา จัดไป
ปลาดุกโลละหยังล่ะทอกัน
ทอกันละยายาเลยเนาะบ่ยาเหมา
เรียนมาค่าน้ำมันอีกได้ไหม
ขาประจำ
เอาครับบัดนี้
สามเป็นสี่เป็นสี่ 450กับครึ่งนั่นอีก
เครื่องนึงเท่าไหร่
เดี๋ยว
75 บาทครึ่งหนึง เออ
525 บวกอีก495 95เท่ากับ1,020 บาท
อ๋อ1,020 บาท
เดี๋ยวไปเอาเงินน้ำป่า
โอเคครับโอเค
เอาไรเบิ่งกันไหนนี่ของแม่
อ่ะ
เอาถุงมาใส่
ใส่ป่าใส่เนี่ยจังได๋
เดี๋ยวเมียส่งบุ้ย
เอาถุงมาใส่
เอาเงินพร้อม
อ่ะเอาจังซี่เอาของปลาเล็กใส่นี่เลยก็ได้
นั่นละ
มันจังสิบ่ตายให้เล่า
เอา
สร้างแล้วบัดนี้
เอาถุงมาใส่สิแม่สิได้ไปส่งข้าวปั้น
โอ้ยทางบ้านยังคือ
เออขายปลาไอ้ขายปลาอ่ะบัดนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อยาเด้อบัดนี้
โอ้ย
อัน
เหมาเป็นพัน
เป็นแต่ได้ขี้ให้ได้อยู่คือ
ป่าว่า
ฮะ
แล้วเนี่ย
โอ้ เอาขาประจำครับพี่น้อง เออ ไปเฮา
หลายๆเด้อจ้ะ
อันกะละมัง
หามาได้ไม่ใหญ่กินน้ำเลยละ
มาจังได๋แล้วก็
เอารถ
ซื้อประจำพี่น้อง
ปุ้ยปุ้ย
ฮะ
เบิ่งดู
ไปครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ย หมานคักพี่น้อง
โอ้ จักว่าได้เงินหลุบทุนหมู่พี่น้อง จักไรเงินถืกบ่ถืกบ่ อ่ะ ไปผู้บ่าวเมียก่อน หมดแล้ว หมดแล้ว เหลือแต่กะละมังล่ะ บ่ขายมันสิบ่ได้ใส่หม่องอื่น ไป ไปครับบัดนี้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่น ทั้งผู้ซื้อทั้งผู้เซ็นล่ะครับ ขอบคุณหมดเลยบัดนี้ ไป ไป
เซ็นก็นำเอาฮอดเฮียนพี่น้อง
ไว้เราเบิ่งซั่นแล้ว จอสิได้แต่ละตัวนี่เหงาเด้ อ่ะ บุกฮอดศูนย์พี่น้องเอ้ย โอ้ย นำฮอดศูนย์เราเบิ่งซั่นแล้ว
คุณครู
ย่านขาดทุน
ซอยอุดหนุนแหม
แม่น
คุณครูก็มีใบใหญ่แท้เนาะบัดนี้
เอาซ้ำจอบ่ใบเนี่ย ลาวสั่งปลาไหล 2 โลครึ่งพะนะ
380
โอ้ เริ่มป่องแน่เด้อพี่น้อง
แม่ค้า
จักว่าถืกคือขาดทุนบ่พี่น้องเอ้ย กระเป๋าจนปากดำหมด จักทอนถืกบ่ถืกอยู่พี่น้องเอ้ย
380 ยายเมียงหมดแล้วล่ะ
<laughs> เอากูสิไปหม่องอื่นล่ะสิว่าดิ
สิไปเฮ็ดไป
เออ
เขียนนี่นี่บ่
บ่ได้เห็นมาอยู่ ขอบคุณหลายๆ
เด้อ หลายๆเด้อคุณครู อันรุ่นสิมาขายใหม่
เออ เอา
ย่านเกิน
มีการมาทอนเราถือมันถ้าติดถามมันเจ้าของได้ติดถามมันลูกค้าถือกันบ่ออกยังไง เอาไปต่อ
นี่จุ่มมาแต่ไส
โอ้ แม่ค้าพ้อกัน
แม่ค้าเจอกัน
เอา
เขามีจักรยานขี่เด้
ใครอยู่เราบ่จักรยานคือรถอยู่ อยู่นำกันไปอีก ไปพี่น้อง ขายหมดเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่กะละมังครับบัดนี้ กะละมังขายบ่ได้ วัยรุ่นสิด่า บ่มีแนวใส่ปลาวัยรุ่น
ว่าสิขายหมดพี่น้อง
ถ้ามีคนถามซื้อเฮ็ดได้
ห่วย ขายรถแล้ว ไปซื้อเอาหมู 300
กำไรเนาะ
เอาไปใส่หมด ขายหัวรถอยู่เลยเพียงแม่น้องไฟ
ซื้อไหม
เออ ซื้อไหม
ก็ดีคือกันเนาะ
เนี่ย เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่รุ่นเฮาสิบ่มีหัวรถสุกแล้วบัดนี้
แล้ว
อ๋อ เอาไปมาที่ขายหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือแม่ค้าของแท้ เอาพี่น้องวันนี้สะใส่เดินสาดได้พี่น้องเอ้ย
นับเงิน
ร่วมกับมื้อวานนำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
มื้อวานนี่ขายได้แล้ว 1,400
มื้อวานเตะ
40
1,440 ครับ
ค่ะ แต่ว่าเอามารวมกันแล้ว
600
เท่าใดแล้ว
600
หก เอามาใส่อีก 500 มันเป็น
เอาออก เออ นี่เป็นจักพันแล้วนั่น
นี่ 4,000 ละเด้อ
โอ้ คือว่ามื้อนี้ทะลุเป้าเลยพี่น้องเอ้ย สานี่ทะลุเป้า
โอ้ ไปจักพัน 220
พี่น้อง
220 บาท พร้อมครอบครัว
ยิ้มได้เลยพี่น้อง
มือ อ่ะฝากพี่ฝากน้องบาทนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณอันลูกค้าที่อุดหนุนซื้อปลาในมื้อนี้จ้ะ
เทิงแถมเทิงแจกพี่น้องยังหมดไว้
ขอบคุณอันทุกแรงเชียร์แรงใจที่เป็นกำลังใจให้อิสานบ้านดงน้อยเด้อจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ
กดติดตามมาเด้อครับพ่วงบ้าปุ๋ยขอเอวไปนำเนี่ย
จ้า
เอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องพาแม่ค้าครับไปขายปลา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อบ้าปุ๋ยพอทีมงานสู้ขู่สู้คนแล้วครับเข้ากับว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
4,220 แม่นบ่
ก็เดี๋ยวไปพยรุ่นบริหารคือเก่าจ้ะ
ไปพี่น้องจังไดจังเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้